วันนี้มีนัดทานข้าวที่ร้านอาหารของเพื่อนคุณสามี และเจ้าของร้านมารับกบเองเลยค่ะ ส่วนสามีกบเขามีนัดกับลูกค้า เราก็จะไปเจอกันที่โน่นเลยค่ะ วันนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรามาทานข้าว แต่เราจะมาเอาเครื่องดื่มที่เราสั่งไว้กับทางร้านด้วยค่ะ แล้วก็คุณสามีก็จะมาคุยเรื่องงานกับเพื่อนๆเขาด้วย เครื่องดื่มตัวที่คุณสามีกำลังดื่มนี่แหละค่ะ เราจะชิมว่ามันมีรสชาติแบบไหนดีกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ เพื่อนของคุณสามีกบเป็นผู้หญิงนะคะทำงานร่วมกันมาหลายปีแล้วค่ะ พี่คนนั่งข้างๆกบนี้นะคะ แล้วก็สามีของเขาก็เป็นเชฟ แล้วก็เปิดร้านอาหารที่นี่ และทางร้านก็จะมีการนำเข้าเครื่องดื่มแบบนี้เยอะอยู่แล้ว เราก็จะมาซื้อต่อจากเพื่อนค่ะ ซึ่งมันจะได้ราคาดีกว่าที่เราไปซื้อตามท้องตลาด ร้านนี้ก็จะทำงานแบบครอบครัวนะคะ น้องคุณผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเรารินน้ำให้เราเนี่ย ก็จะเป็นหลานสะใภ้ค่ะ ส่วนหลานชายอีกคนก็เป็นเชฟอยู่ในครัว กบก็จะถ่ายให้เห็นบรรยากาศเล็กน้อยในร้านนะคะ วันนี้มีแขกเต็มร้านเลยค่ะ กบก็จะนั่งติดกับโกดังเครื่องดื่มเลยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ รู้สึกว่าจะได้มุมดีซะด้วยนะ มุมโต๊ะใหญ่แล้วก็ไม่มีใครมองเห็นการถ่ายทำของกบค่ะ แต่ว่าไฟในร้านเนี่ยมืดค่ะ เวลากบถ่ายภาพถ่ายรูปก็ขออภัยด้วยนะคะ มืดจริงๆค่ะ จนสามีกบเนี่ยบังรูปบังภาพนะคะ ต้องถือไฟมาช่วยเมียเลยล่ะค่ะ มาค่ะ จานแรกของฝรั่งก็จะเป็นออเดิร์ฟนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำมันมะกอก เขาจะให้เรากินกับขนมปังค่ะ ขนมปังเยอะแยะหลากหลาย กบเห็นไอ้ยาวๆนั่นนะคะ กบนึกว่าเป็นตะเกียบ <laughs> นึกว่าเขาเอาตะเกียบมาให้เราจิ้ม มาฝรั่งกินให้ดูแล้วทีนี้ตากบบ้าง กำลังจะถ่ายวิดีโอน้องเขาเอาของว่างมาเสิร์ฟค่ะ สองถ้วยแรกนี้ก็จะเย็นนะคะ เย็นมาจากตู้เย็นเลยค่ะ ของว่างจานแรกก็จะเป็นนมแพะ ซึ่งสามีกบไม่ชอบนะคะ กบก็กินเบิ้ลไปสองเลยค่ะ อันเป็นแก้วเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นฟักทองครีมอร่อยค่ะ จานนี้ก็เย็นอีกเหมือนกัน กบจะไม่บอกชื่อนะคะ ว่าแต่ละจานมันชื่ออะไร เพราะว่ากบก็ไม่รู้ชื่อค่ะ กินอย่างเดียวค่ะ จานนี้เป็นเนื้อวัว กินกับซอสเล็กๆ 3 จุดเห็นไหมคะ จะเป็นซอสทูน่า กินกับลูกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เล็กๆ นั่นเปรี้ยวๆออกเหมือนแตงกวาดอง ถามเขาแล้วแหละ แต่ยังไงก็ไม่รู้ชื่ออยู่ดีค่ะ เขาพากินอะไรก็กินไปโลดสู <laughs> ฝรั่งเขาก็เริ่มกินจากของเบาๆไปหาของหนักเนาะ ถ้าเป็นโคราชบ้านฉันนี่โอ้ข้าวเหนียวส้มตำขนมจีนหมี่ผัดหมี่โคราชโอ้ยหนักๆมาก่อนท้องว่างค่อยไปกินของหวานเนาะจานนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับสปาเกตตีแต่เขาเรียกว่าอะไรเนาะมันมีรูปร่างเหมือนหูอะเหมือนหูคนอะกบเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบกินสปาเกตตี้สักเท่าไหร่ แต่ก็อยากลองเพราะว่าแบบนี้ยังไม่เคยกินมันเป็นอาหารอิตาเลียน ถ้าใครชอบอาหารอิตาเลียนอาจจะรู้จักจานนี้ก็ได้ค่ะแต่ขอบอกเลยเค็มมาก รอบนี้เราสั่งไม่ถึง100ขวดนะคะ แต่ว่าเราได้ของสมนาคุณเป็นแก้วด้วยค่ะ แล้วก็ได้ถังแช่เครื่องดื่มด้วยค่ะ เมนูนี้เป็นของคุณสามีค่ะ ชอบมาก เขาทำโชว์ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ นั่งนั่งอยู่ได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้งนึกว่าเขาตั้งทำอะไร ก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ
In front of you.
กลับมาที่โต๊ะแทบไม่ทัน เชฟบอกว่าน้องมารอที่โต๊ะแล้ว นี่คือทีรามิสุค่ะทำสดๆให้เห็นเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเห็นที่เขาทำเสร็จแล้ว เขาตักมาให้เลยนะคะ แต่ที่ร้านเนี่ยกบก็ไม่รู้ว่าได้รับทุกคนหรือเปล่า เพราะว่าสามีบอกว่าเขาจะทำให้กบดูค่ะ ดูสิคะว่าเนื้อครีมเขานุ่มอร่อย คือแบบรสชาตินุ่มจริงๆ ยังไม่เคยกินที่ไหนแล้วนุ่มเหมือนที่ร้านนี้เลยนะคะ ถูกใจมากค่ะ ตั้งแต่กินทีรามิสุมา แก้วที่กำลังเทน่าจะเป็นกาแฟนะคะ ถ้ากบจำไม่ผิด เวลาที่กบกินมันจะได้แบบขมๆนิดๆหน่อยๆแต่ก็โอเคเลยละค่ะ ขออภัยกับภาพด้วยนะคะที่มีลายๆ เพราะว่าน่าจะเป็นที่ไฟนะคะ ไฟดวงอื่นไม่เป็นแต่ไฟดวงนี้มันอยู่ข้างบนเขาเรียกว่าไฟอะไรอะ่ะ มันทำให้กบได้ภาพที่ไม่สวยเลยค่ะ กบก็เลยเอาใหม่ ย้ายมานั่งฝั่งที่ตัวเองเคยนั่ง ก็จะซูมให้เห็นเนื้อครีมนะคะ คือมันนุ่ม มันหอมจริงๆค่ะ และไฟในร้านก็จะเป็นสีส้มนะคะ ไม่ใช่สีนีออน สีขาวหรืออะไรพวกนี้นะคะ เสร็จแล้วมาเสิร์ฟได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งของคุณสามี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกบจะย้ายไปฝั่งของตัวเองนะคะ ทีนี้เราก็จะมาลองชิมแต่ละเมนูรวมถึงเมนูของคุณสามีด้วย เมนูเมื่อกี้ที่เป็นไข่ตีนะคะ มีส่วนผสมของไข่แล้วก็มีแอลกอฮอล์ด้วย เวลาเราเสิร์ฟมันก็จะเป็นฟองนุ่มๆ คล้ายๆกับครีมค่ะ แล้วก็มีน้ำแข็งอยู่ข้างในด้วย เราก็จะแบ่งกันชิมนะคะ โดยคุณสามีชิมก่อน แล้วกบชิมคนที่สอง ส่วนน้ำแข็งก็เป็นหน้าที่ของเพื่อนคุณสามีเอาไปค่ะ <laughs> มาด้วยกันก็ต้องช่วยกันกินนะคะ ซึ่งมันแก้วใหญ่มาก
No, no, go, go. She will take the ice.
Ah là. Elle goûte aussi, hein.
Prends la boule. Attends. Voilà, she take the ice. Voilà. Ok.
อร่อยจัง
Voilà. Regarde. Elle aime bien, hein.
มาดูเนื้อทีรามิสุค่ะว่านุ่มขนาดไหนนะคะอ้ายยังจำกลิ่นได้อยู่เลยค่ะ อร่อยหอมมาก กบก็ยังชมยังพูดอยู่บ่อยๆนะคะว่าหอมมากหอมมากอยู่นั่นแหละ ตอนนี้เราก็ได้ของหวานกันครบแล้วนะคะ เพื่อนคุณสามีจะสั่งเป็นของหวานที่มีหลาย ๆ อย่างในจานเดียวกัน เหมือนกับหม้อแกงด้วยค่ะอีกอันนึง ต่อไปก็จะเป็นการปิดท้ายการกินอาหารแบบฝรั่งนะคะ เป็นการดื่มชาหรือว่ากาแฟนะคะ ถ้าใครไม่ดื่มกาแฟอย่างกบเนี่ยก็จะดื่มชา วันนี้กบเลือกเป็นชาคาโมไมล์หอมอีกแล้ว หอมมาก <laughs> จะกินอะไรก็หอม เขาก็มีอะไรสนุกๆให้เราทำนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวจับเวลาของชาค่ะ ชาตัวนี้เขาก็จะให้เราดื่มตอนที่เราชงชาไปแล้ว 5 นาที คือเอาถุงชาลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็รอ 5 นาทีจนกว่าทรายจะหมด เป็นการจับเวลาที่ดีมากเลยค่ะ ถือว่าก็เป็นไอเดียอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แบบนั่งไปแล้วก็จะได้ไม่รู้สึกเบื่อเนาะ เสร็จแล้วเพื่อนของคุณสามีก็บริการเลยค่ะ กบก็เลยถ่ายวิดีโออย่างเดียว แล้วนางก็มีการเล่นกับหน้ากล้องด้วยนะคะ เทให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วที่ร้านนะคะ ก็มีขนมให้เรามากินกับชาหรือว่ากาแฟนี่อีกค่ะ 1 จาน อิ่มแล้วได้เวลาลาเจ้าภาพกลับบ้านแล้วนะคะ ออกมาหน้าร้านอุ้ยค่ะ ทุกคนดูต้นนี้เป็นต้นเมเปิลนะคะ เห็นต้นข้างหลังสีเหลืองก็สวยเหมือนกัน ตอนนี้สามีกำลังไปถอยรถเพื่อที่จะมาเอาเครื่องดื่มที่เราสั่งไว้ในโกดังค่ะ คราวนี้เราสั่งเป็น Extra Dry มันดีตรงที่มีน้ำตาลน้อยค่ะ รถของคุณสามีก็จะเป็นรถบรรทุกนะคะ <laughs> ไม่มีการจัดระเบียบสังคมเลยค่ะ วางได้ก็วางไปเลยนะคะ มีอาหารไก่ด้วยนะ แต่มองไม่เห็นค่ะ เต็มฝั่งโน้นแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเติมฝั่งนี้ต่อ ช่วงนี้ในยุโรปเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ ใครอยากจะมาเที่ยวก็มาเลยนะคะ แต่ไม่แน่ก็อาจจะมีฝนแบบนี้บ้างค่ะ
รถขนขยะค่ะ รถขนขยะ เดี๋ยวเอาขยะไปทิ้ง
กลับบ้านกันค่ะทุกคนรถหนักมากเลย เดี๋ยวยังไม่จบนะคะ กบต้องแวะไปที่ร้านแห่งหนึ่งอีกค่ะ เพื่อไปดูอุปกรณ์ทำขนมปังค่ะ เดี๋ยวกบมาลงให้ดูนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ À la prochaine.